สารคดีชุดท่องแดนอริยสงฆ์แห่งสยาม พระราชยานวิสุทธิโสพล หลวงตาพระมหาบัว วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี พระนักรบแห่งกองทัพเมตตาธรรม วิกฤตการณ์ทางการเงิน ที่ได้ส่งผลกระทบให้ภาวะเศรษฐกิจของประเทศต้องสั่นคลอนและทรุดลงอย่างหนัก นับแต่ปีพุทธศักราช 2540 ตลอดมาจนถึงปี 2541 นั้น ทำให้บริษัทร้านค้าสถาบันทางการเงิน รวมตลอดทั้งโรงงานต่างๆ พากันลดการบริการ ลดการผลิต บ้างก็ปิดตัวเองลงด้วยทนกระแสแห่งการขาดสภาพคล่องทางการเงินต่อไปไม่ได้ ผู้คนตกงานนับพันนับหมื่น และมีแนวโน้มที่จะต้องเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตอันไม่ช้า ภาพความท้อแท้ผิดหวังของประชาชนคนไทย ท่ามกลางกระแสค่าเงินที่มีแต่ลดลงและลดลงนั้นมีให้เห็นอยู่โดยทั่ว วิกฤตการณ์นี้เอง ที่จุดประกายเล็กๆแห่งคำว่า โครงการกองทุนผ้าป่าดอลลาร์ช่วยชาติ ก็เริ่มแผ่รังสีขึ้นทีละน้อย และเจิดจรัสจ้าขึ้นเป็น ผ้าป่าทองคำ ในเวลาต่อมา อุดรธานี เมืองแห่งเรื่องราวและวัตถุโบราณของเผ่าพันธุ์มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อประมาณ 7,000 ปีล่วงมาแล้ว นับได้ว่าเป็นจังหวัดที่เจริญเติบโตยิ่งในปัจจุบัน อีกทั้งทางด้านพระศาสนา ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นที่รวมของพระภิกษุฝ่ายวิปัสสนาธุระ สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต หลายสำนักหลายวัดนัก ทั้งนี้รวมถึงวัดป่าบ้านตาด ซึ่งกำลังเป็นที่กล่าวถึงกัน ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในปฏิปทาของพระราชยานวิสุทธิโสพล หรือหลวงตาพระมหาบัวนั่นเอง หมู่บ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ในปีพุทธศักราช 2456 นั้น เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าลึกที่อุดมไปด้วยแมกไม้สูงใหญ่นานาพันธุ์ สัตว์ป่าหลายหลากชนิด มีให้เห็นได้อยู่โดยทั่ว นับว่ายังเป็นผืนป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์นัก ราษฎรที่อาศัยอยู่ประมาณ30กว่าหลังคาเรือนนั้น ต่างจับจองถากถางเป็นไร่นามากบ้างน้อยบ้างตามกำลังแห่งตน ครอบครัวของนายทองดีกับนางแพงศรี สองสามีภรรยานามสกุลโลหิตดีนั้น นับว่าเป็น ครอบครัวชาวนาที่มีฐานะดีครอบครัวหนึ่งของหมู่บ้านตาดนี้ทีเดียว และหลังจากที่นางแพงศรีได้ให้กำเนิดบุตรชายคนแรกซึ่งให้ชื่อว่า คำไผ่แล้ว ต่อมา เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2456 อันตรงกับวันอังคารขึ้น 11 ค่ำเดือน 9 ปีฉลูนั้น นางก็ได้ให้กำเนิดทารกเพศชายเป็นคนต่อมา และบุตรชายคนที่สองนี้เอง ซึ่งในเวลาต่อมา ก็ได้ก้าวเดินไปในทางของเพศบรรพชิต ละโลกตัดกิเลสทั้งปวงเสียทั้งสิ้น ภายใต้ฉายานามว่า บัวญาณสัมปันโน และหากจะนับพี่น้องที่ไล่เรียงกันมารวมได้ถึง16คนนั้น ก็เป็นที่น่าเสียดายนัก ด้วยว่าบางคนบางท่านนั้นได้เสียชีวิตเสียแต่เมื่อยังเยาว์วัยบ้าง เมื่อเติบใหญ่แล้วบ้าง จึงยังคงเหลือที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันดังนี้ พระราชญาณวิสุทธิโสพล หรือหลวงตาพระมหาบัว คุณแม่คำตัน
พ่อชื่อทองดี แม่ชื่อแพงศรี นามสกุลโลหิตดี
คุณแม่สวน
ลูกคนโตชื่อคำไพ หลวงตามหาบัวชื่อบัวใส
คุณแม่ศรีเพ็ญ
คุณน้องคนที่13ชื่อสีเพน
คุณแม่จันดี
อ๋อ พอคลอดออกมาใหม่ๆก็นับเอา พอคลอดออกมาใหม่ๆก็ตายก็นับเอาหมด
และคุณแม่บุญเถิง
แล้วก็จะเล่าให้ฟังนะผิดถูกขออภัยคำไพบัวใส แล้วก็หุมแล้วก็อ้วแล้วก็สวนแล้วก็ตัน แล้วก็ขานคุลังแท่งลุงทิศจัดลุงหนูแม่ป้าสวนแม่ป้าสีเพนแม่ป้าจันดีนางกำแล้วก็ฉันนี่แหละเป็น16เนี่ย46นี่
นับแต่เยาว์วัยนั้น เด็กชายบัว มีนิสัยรักการพูดจริงทำจริง งานใดที่บิดามารดามอบให้ ก็จะประกอบกิจการงานนั้นด้วยความมานะบากบั่นจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเสมอ เป็นที่ไว้วางใจของบิดามารดาและพี่น้องยิ่งนัก
ฉันทองใบ Maha ค่ะ เพราะว่าเป็นหลานสาวหลวงตา เป็นลูกของคุณแม่อ้ว คุณแม่อ้วเป็นลูก คุณแม่อ้วเป็นน้องสาวที่